มาทุกคนต้องโมเอบีพร้อมกันก่อนกลับก่อนปิดไลฟ์
แล้วมันจะทำไง
สอนสิฉันลืมแล้ว
โอชิ
Oishi Kunare
Oishi Kunare
Moe Moe
Moe Moe
Beam
บีม โอเคไป น้องคิตตี้น้องคิตตี้เออ
น้องคิตตี้เริ่มเลยค่ะ
เออน้องคิตตี้จัดเลย
ห้าหกเจ็ดแปดโอ
โออิชิ
ทำเสียงน่ารักด้วยค่ะ
โออิชิ
ใช่
ห้าหกเจ็ดแปด
โออิชิคือนาเละ โมเอะโมเอะ
dead air อยู่นะเมื่อกี้
ไม่คือกั้นขำจะแรกเลยว่าแบบ
อ่ะไปต่อเลย
โอเคบ๊ายบาย
เอา
ไม่โออิชิคุณอาเรก่อน
เอา
โออิชิ
เอา
เธอ
คือนาเละขอน่ารักกว่านี้
เมื่อกี้ทำพร้อมกัน
เช็คบิลจบจบจบคลิปแล้วต้องเช็คบิลเนียนเนียนก่อน
ร้อยเท่า ขอน่ารักกว่านี้ล้านเท่า
เมียนเมียน
เนียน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 เลยน้องคิด
มองกล้องมองกล้องด้วย
เมียนเมียน ไป